สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูเช่นเคยนะครับคุณครูวันเฉลิมติวสร้อยในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับผม หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับการดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตครับ แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้นะครับเราจะยังอยู่ในเรื่องของ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชสัตว์และมนุษย์ครับ และบทเรียนในครั้งนี้ครับนักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับว หนึ่งจุดสาม ตัวชี้วัดป ห้า ข้อที่หนึ่งครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับนักเรียนข้อที่หนึ่งครับจะต้องอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดจากสัตว์รุ่นพ่อแม่กับสัตว์รุ่นลูกได้ครับ ข้อที่สองนักเรียนจะต้องสามารถเขียนแผนภาพนะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ได้ และข้อสามครับรับผิดชอบมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายครับ เข้าสู่ปัญหาชวนสงสัยครับนักเรียนอย่างที่ทราบนะครับว่าบทเรียนนี้พูดถึงลักษณะ ทางพันธุกรรมของสัตว์ครับ แน่นอนครับเมื่อพูดถึงสัตว์เนี่ยมันอาจจะกว้างใช่ไหมครับหลากหลายชนิด หลากหลายลักษณะมากๆเลยหลากหลายประเภทด้วย ทั้งมีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลาน แต่ในภาพนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตว่าเป็นลักษณะของสัตว์หรือเป็นภาพของสัตว์ที่นักเรียนคุ้นเคยมากๆเลยนั่นก็คือภาพของสุนัขนั่นเองครับ ภาพของสุนัขนี้นะครับ ปัญหาชวนสงสัยก็คือสัตว์มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นภาพของสุนัขนะครับพูดถึงส่วนประกอบเฉยๆยังไม่ได้พูดถึงสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับ มาดูกันครับส่วนประกอบของสัตว์ในภาพนี้นะครับหรือสุนัขเนี่ยก็จะมีลักษณะของตา นะครับหู ขาและเท้า จมูกขนและปากครับ แน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงสัตว์อื่นๆอาจจะมีลักษณะที่ หรือส่วนประกอบที่แตกต่างออกไป ไปดูปัญหาชวนสงสัยข้อต่อไปครับ แล้วสัตว์แต่ละชนิดนะครับนักเรียนมีลักษณะที่เหมือนกัน นะครับหรือแตกต่างกันอย่างไร อ่าแต่ละชนิดนะครับหรือแต่ละประเภทนี้มีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ คำตอบก็คือ สัตว์นะครับแต่ละชนิดจะมีทั้งลักษณะที่เหมือนและแตกต่างกันครับนักเรียน ก็ขึ้นอยู่กับการที่ใช้ลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ครับ และคำถามสำคัญในบทเรียนนี้ครับ ลักษณะใดของสัตว์นะครับที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม กิจกรรมสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับนักเรียน ไม้บรรทัด สายวัดและแว่นขยายครับ วิธีทำนะครับนักเรียนให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับร่วมกันสำรวจสัตว์ชนิดต่างๆครับ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณบ้าน โรงเรียนหรือบริเวณท้องถิ่นของนักเรียนครับอย่างระมัดระวังนะครับหากเป็นสัตว์อันตรายหรือมีพิษ ก็ให้นักเรียน ควรที่จะเลี่ยงดีกว่าครับเลือกศึกษาสัตว์ที่มีลักษณะที่ศึกษาได้ง่ายพบเจอได้ง่ายนะครับ แล้วเลือกสัตว์นั้นครับมา หนึ่งชนิดครับนักเรียน เมื่อนักเรียนเลือกมาหนึ่งชนิดนะครับให้นักเรียนสังเกตนะครับว่าสัตว์ชนิดใดเป็นพ่อแม่หรือเป็นลูกหากไม่ทราบนะครับให้ถามคุณครูถามผู้ปกครองหรือถามผู้รู้ในท้องถิ่นได้ครับ สองครับสังเกตลักษณะต่างๆของสัตว์ชนิดนั้นๆนะครับทั้งตัวที่เป็นพ่อแม่ และตัวที่เป็นลูกครับ ว่ามีลักษณะใดที่คล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกัน วาดภาพและบันทึกผล สามครับจัดกระทำข้อมูลที่บันทึกได้ให้อยู่ในรูปของผังมโนทัศน์ ที่แสดงการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของสัตว์ชนิดนั้นๆครับ นำเสนอหน้าชั้นเรียนและอภิปรายร่วมกัน และนี่ก็เป็นตัวอย่างตารางนะครับในการบันทึกการทำกิจกรรมครับ ตารางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นภาพตัวของสัตว์นะครับที่เป็นพ่อแม่ ก็แล้วแต่นักเรียนจะศึกษานะครับหรือเลือกมาศึกษาได้เลย ส่วนตารางด้านขวาก็จะเป็นภาพสัตว์ที่เป็นตัวลูกครับ แล้วก็มีลักษณะที่ คล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกันให้นักเรียนระบุมาด้วยนะครับ เข้าสู่คำถามก่อนทำกิจกรรมครับนักเรียน ลักษณะของสัตว์ที่นักเรียนต้องการสังเกตคือสัตว์อะไร ให้วาดภาพและระบุลักษณะ ของสัตว์ชนิดนั้นๆด้วยนะครับ ซึ่งคุณครูนะครับก็จะเตรียมตัวอย่างคำตอบนะครับหรือตัวอย่างสัตว์ที่คุณครูได้หาคำตอบมาไว้แล้วไปดูกันครับ ตัวอย่างคำตอบจะเป็นเป็ดนะครับนักเรียนมีลักษณะปากแบนงอนครับมีขนสีดำและขาวครับ อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำตามภาพนี้เลยครับ เอาละครับนักเรียนเรามาเริ่มทำกิจกรรมการสำรวจนะครับลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ กันได้เลยครับไป เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับสำหรับการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับครูเชื่อว่ากิจกรรมนี้จะทำให้นักเรียนนะครับร่วมมือกันปฏิบัติงานนะครับหรือว่างานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในท้องถิ่นสัตว์แถวบ้านนักเรียนนะครับหรือสัตว์ที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน เอาละครับเรามาดูตัวอย่างนะครับการบันทึกผลการทำกิจกรรมนี้กันครับ ตัวอย่างคำตอบนะครับที่คุณครูได้เตรียมมาให้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่เรียกว่านักเรียนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ เป็ดนั่นเองครับนักเรียน ภาพด้านซ้ายนะครับจะเป็นภาพตัวพ่อแม่นะครับที่เป็นเป็ดนะครับส่วนภาพด้านขวาจะเป็นตัวลูก นะครับลักษณะก็จะตามภาพก็จะชัดเจนเลยว่าอันไหนเป็นพ่อแม่อันไหนเป็นลูก และลักษณะที่คล้ายคลึงกันครับ อ่าลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะ ปากนะครับมีลักษณะแบนงอนสีน้ำตาลส้ม รูปร่างเหมือนกันครับขนสีน้ำตาล แต่ลักษณะที่แตกต่างออกไปนะครับก็ ขนเป็นเส้นๆนะครับ ไม่เป็นแผงขนนก เสียงเล็กแหลมกว่าตัวพ่อแม่ครับ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างตัวพ่อแม่และตัวลูกนะครับ เข้าสู่คำถามหลังทำกิจกรรมนะครับนักเรียน สัตว์ที่นักเรียนเลือกศึกษานะครับคือสัตว์ชนิดใด อย่างที่คุณครูได้บอกเลยครับว่า นักเรียนสามารถเลือกศึกษาชนิดอื่นๆได้นะครับที่ไม่จำเป็นต้องตรงกับของครูก็ได้ อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็ได้นะครับหรือจะเป็นสัตว์บกก็ได้ หรือจะเป็น แมลงก็ได้ครับแต่ให้นักเรียนเนี่ยเลือกศึกษา สัตว์ที่ไม่เป็นอันตรายกับนักเรียนก็พอนะครับ และตัวอย่างคำตอบของครูก็คือ เป็ดครับ สองนะครับนักเรียนมีวิธีการสังเกตอย่างไรครับว่าสัตว์ตัวใดเป็นตัวพ่อแม่และสัตว์ตัวใดเป็นตัวลูก ตรงนี้นักเรียนนะครับจะต้องใช้ทักษะ การสังเกตนะครับสังเกตลักษณะรูปร่างสังเกตลักษณะต่างๆเลย และคำตอบก็คือ ลูกนะครับของสัตว์ส่วนใหญ่นะครับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่อยู่แล้วแต่จะมีขนาดที่เล็กกว่าครับเช่น สุนัข แมว วัวกระบือและนก แต่ลูกของสัตว์หลายชนิดครับนักเรียนก็มีลักษณะที่แตกต่างจากพ่อแม่ครับเช่นลูกของแมลงเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อฟักจากไข่นะครับจะเป็นหนอนครับ และอาจสังเกตได้ว่าพ่อแม่ของสัตว์บางชนิดจะเลี้ยงดูลูกเช่น ทำรัง หาอาหารและขับไล่ศัตรูครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ชนิดนี้ ได้แก่ลักษณะใดบ้างครับตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ ลักษณะของสัตว์หรือชนิดของสัตว์ที่นักเรียนเลือกศึกษานะครับคุณครูเนี่ยก็จะตอบตามตัวอย่างคำตอบหรือสัตว์ชนิดที่คุณครูเอามานะครับ นั่นก็คือ สีขน ปาก ขาและเท้าครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์แต่ละชนิด ที่แต่ละกลุ่มเลือกศึกษา เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ ในตรงนี้เนี่ยคุณครูก็เชื่อว่าแต่ละกลุ่มนักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็เลือกศึกษา สัตว์นะครับที่มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว คำตอบก็คือแตกต่างกันครับนักเรียน โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีลักษณะลำตัว ขาและเท้าสีขนที่เป็นลักษณะเฉพาะครับของสัตว์ชนิดนั้นๆ และสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรครับนักเรียน นักเรียนลอง ระดมสมองนะครับร่วมกับเพื่อนๆนักเรียน สรุปผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันครับ สัตว์แต่ละชนิดนะครับมีลักษณะเฉพาะครับมีความแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆเช่นลักษณะของลำตัว ขาและเท้า สีขนซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้นะครับ จะสามารถถ่ายทอดลักษณะจาก พ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ครับลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับคือลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกได้ เช่นเดียวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืชครับ ลักษณะเหล่านี้เป็นลักษณะของสัตว์ชนิดเดียวกันที่แตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่นสุนัขพันธุ์เดียวกันจะมีรูปร่างลักษณะของร่างกายเช่นหัวตาหู หรือหางนะครับหรืออาจจะเป็นขนก็ได้ขาอย่างเงี้ย มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเลยนะครับ แต่ลักษณะเหล่านั้นจะแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆรวมไปถึงสุนัขพันธุ์อื่นๆด้วย จากภาพนะครับจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับนักเรียน ภาพด้านซ้ายนะครับจะเป็นลักษณะของสุนัขไทยหลังอานครับจะเห็นนะครับว่ามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นหู นะครับหางหรือลักษณะของขาและเท้า แต่อาจจะมีสีขนที่แตกต่างไปบ้าง ส่วนภาพด้านขวานะครับนักเรียน จะเป็นลักษณะของสุนัขพันธุ์เดลเมเชียนนะครับจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากครับไม่ว่าจะเป็นสีขน หู ขาและเท้านะครับหรือแม้กระทั่งตาจมูกปากเนี่ย จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากเลยครับแบบนี้เรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของสัตว์ครับ และนี่ก็เป็นแผนผังนะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ของไก่ครับ ก็จะเป็นไก่พ่อพันธุ์กับไก่แม่พันธุ์นะครับและจะได้เป็นลูกไก่ครับ สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะครับนักเรียนสัตว์นะครับเมื่อโตเต็มที่จะมีการสืบพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนครับและดำรงพันธุ์โดยลูกที่เกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่นะครับทำให้ลักษณะทางพันธุกรรมมีความเฉพาะมากแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆครับ และสัตว์นั้นจะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่น สีขน ลักษณะของขน และลักษณะของหูครับ ลำดับต่อไปนะครับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนเลือกสัตว์ในท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักและสนใจที่มีการสืบพันธุ์นะครับหรือเพิ่มจำนวนการดำรงพันธุ์เนี่ย มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม แล้วออกแบบนะครับวาดภาพระบายสีให้สวยงาม ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่ถ่ายทอดได้ในท้องถิ่น แล้วเขียนชื่อสัตว์และลักษณะของพันธุกรรมครับจัดทำเป็นชิ้นงานครับนักเรียน และนี่ก็เป็นแบบประเมินชิ้นงานนะครับมีทั้งหมดสี่เกณฑ์ครับ ให้นักเรียนนะครับจัดกระทำภาพและข้อมูลอย่างเป็นระบบสอดคล้องกันครับและนำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจนถูกต้อง นำเสนอให้ครอบคลุมนะครับและมีการเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมครับ และนักเรียนนะครับจะต้องนำเสนอ ภาพนะครับและข้อมูลของลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆในห้องเรียนร่วมกันตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะครับตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นแมวครับนักเรียน ลักษณะทางพันธุกรรมที่สัตว์สามารถถ่ายทอดได้ก็คือแมวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมครับ ลักษณะทางพันธุกรรมที่ถ่ายทอดได้ก็คือรูปร่าง ขนาดลำตัว ลวดลายสีขน สีตา ช่วงขาสั้นและจัดอยู่ในกลุ่มของประเภทสัตว์กินเนื้อครับ มีเขี้ยวและเล็บแหลมคมครับสามารถหดซ่อนเล็บได้เช่นเดียวกับเสือเลย และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นสุนัขครับนักเรียนลักษณะทางพันธุกรรมที่สัตว์สามารถถ่ายทอดได้ก็คือสุนัขเนี่ยมีโครงสร้างร่างกายที่มีเนื้อหนังหรือขนนะครับปกคลุมครับ รูปร่างหน้าตาหู ขนาดของหูตาและจมูกเนี่ย และร่างกายผิวหนังหรือสีขนนะครับที่ถูกกำหนดโดยลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์จากรุ่นพ่อแม่ ซึ่งสุนัขแต่ละสายพันธุ์นะครับอาจจะมีลักษณะพิเศษเฉพาะแตกต่างออกไปแต่ละสายพันธุ์นะครับเช่น ขนฟูอ่าหูตั้ง หางหยิกหรือมีลายจุดต่างๆนักเรียนก็สามารถเลือกศึกษานะครับสัตว์ที่มีความแตกต่างหรือสัตว์ชนิดอื่นๆที่ไม่ต้องตรงกับตัวอย่างคำตอบหรือตัวอย่างผลงานกับเพื่อนๆก็ได้ครับอาจจะเป็นสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานก็ได้ครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนประเมินผลงานของตนเองตามเกณฑ์การประเมินที่กำหนดไว้นะครับและร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นครับ จัดเสนอผลงาน เผยแพร่ในเว็บไซต์หรือ Facebook ของโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนชั้นอื่นๆครับ และนักเรียนนะครับอย่าลืมตรวจสอบประเมินขั้นตอนต่างๆที่เรียนมาในวันนี้ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างจุดบกพร่องอะไรบ้าง และมีความสงสัยจุดไหนบ้างสามารถบอกแจ้งคุณครูประจำวิชาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแบบทดสอบปรนัยครับนักเรียนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับ เราไปดูกันเลย ข้อที่หนึ่งครับนักเรียน จากภาพด้านซ้ายนะครับ นักเรียนพอจะรู้เลยว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับก็คือเป็นลูกเต่าครับ ใช้คำว่าลูกเต่านะอาจจะเป็นตัวลูกอยู่ ลูกเต่าในภาพนะครับเกิดจากแม่เต่าในข้อใด ลูกเต่าในภาพนี้นะครับเกิดจากแม่เต่าในภาพใด ภาพที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้ให้นักเรียนเหมือนกับใช้ทักษะการสังเกตนะครับดูลักษณะ ดูสี ดู ขนาดของกระดองหรือว่าลักษณะของกระดอง และคำตอบก็คือ ข้อที่สองครับนักเรียนเหตุผลนั่นก็เพราะว่าสัตว์ชนิดใดต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้น และมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่ครับ ซึ่งลูกเต่านะครับจากภาพเนี่ยจะมีสีและลวดลายของกระดอง สีของเล็บเท้าเนี่ยจะเหมือนแม่ข้อที่สองมากๆเลยครับงั้นตอบข้อที่สองครับ ต่อไปครับสัตว์ในภาพนะครับมีลักษณะคล้ายหรือเหมือนกับสัตว์ในข้อใดครับ ภาพด้านบนซ้ายนะครับจะเป็นลักษณะของสุนัขครับ ที่ทำท่าเหมือนกับนอนอยู่กับพื้นนะครับ คำถามก็คือมีลักษณะคล้าย หรือเหมือนกับสัตว์ ในข้อใดทั้งสี่ข้อนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบนั่นก็คือ ข้อ ที่สี่ครับนักเรียนเหตุผลนั่นก็เพราะว่าสัตว์ชนิดใดต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้นและมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่ ซึ่งลูกสุนัขนะครับ ลูกสุนัขในภาพด้านบนนะครับมีลักษณะคล้ายเหมือนกับสุนัขในข้อที่สี่มากที่สุดครับ สุดท้ายนะครับลักษณะใดเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับหนึ่ง เจ้าแต้มมีขนหยิกสีเข้ม สอง เจ้าดุกดิกเห่าเสียงดัง สาม เจ้าเหมียววิ่งได้รวดเร็ว สี่ เจ้าด่างกินอาหารเก่ง ตรงนี้เนี่ยพูดถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่ พันธุกรรมหรือว่าลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นลูกได้ ครูหวังว่านักเรียนน่าจะตอบได้นะครับคำตอบนั่นก็คือ ข้อที่หนึ่งครับนักเรียนเจ้าแต้มมีขนหยิกสีเข้มนะครับเหตุผลนั้นก็เพราะว่าลักษณะของขนหรือสีขนครับ จัดว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่สามารถถ่ายทอดไปสู่กันได้ครับ และบทเรียนในเรื่องนี้นะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ครับคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ในเรื่องนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วพบกันบทเรียนหน้า สวัสดีครับ